ก่อน
ก็
สวัส
สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะซี่
สวัสดีค่ะวันนี้ต้นข้าวจะมาให้โชว์ดูหมูนะคะนักหมา
หมูกระปุกออมสินต้นข้าวค่ะ
หมูตัวใหญ่เนี่ย โอ้ยหมูอู้อู้
ค่ะไปจ่ายค่าเทอมเอาลงมาค่ะเอามาวางตัวนี้
โอ้ โอ้ย
วันนี้หนูจะแคะกระปุกไปจ่ายค่าเทอมนะคะ
โอ้ยจะแตกอยู่แล้วนะเนี่ย
นี่มาดูตัวนี้อีกยกตัวนี้สิ
อันนี้ของต้นข้าวนะคะของต้นข้าวกันหนัก
โอ้มีรถด้วยค่ะโอ้โห
โอ้ โอ้โห
โอ้โหรถยกไม่ขึ้นค่ะ
หนักมากวันนี้ หนักมากมากเลยนะคะ
เอามาแกะแล้วพ่อจะพาแกะ
โอเคทาแกะ แกะเอาเลยนะคะ
เอานั่งลงหนูนั่งลงตัวนั้นแหละหนูนั่งลงตัวนี้
แต่พามาดูเงิน ไป
เพื่อนมาดูนะคะต้นข้าวจะแกะแล้วค่ะ
อืม
นี่แกะยังไง อุ้ย
วู้
อันนี้หลุดออกแล้วนะครับเพื่อนๆเอาเทเทนี่ ยกเทเพื่อนๆดูยกให้เพื่อนๆดู
หนักมากเลยนะคะทุกคน
อืมเทใส่นี่ดีๆ โอ้โหมีแต่เหรียญสองบาทค่ะทุกคน ต้นข้าวจะพอค่าเทอมไหมคะเนี่ย นี่อย่าไปเสียงดังลูกมันเสียงดังค่ะ นี่ไปทิ้งขยะค่ะ
ใช่ เต็มกระปุกมาก
อืมอย่าไปเล่นลูกพอก่อน
จี ถ้าพี่ไปไปเที่ยวกัน
นี่นะคะทุกคนนี่ต้นข้าวออม นี่ข้าวออมเงินนะคะมีแต่เหรียญอันนี้มีแต่เหรียญสองบาทนะคะ
ดูสิคะ มีเลขด้วย
อืม
มีเลขด้วยดิ
เลขอะไร
จะให้ เอาตัง ไปเอามากินแฮมเบอร์เกอร์
นี่ นับสินับทีละสิบเหรียญนะ
หนึ่ง
เดี๋ยวเขาจะนับเงินไปจ่ายค่าเทอมนะคะ
สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด โอ้โหได้ง่ายมาก ได้ง่ายมากเลยนะคะ แต่จะต่อเป็นให้ฟูแล้วก็ ให้มันลงตัวนี้เลย
ค่ะเดี๋ยวเอาตัวนี้เอาตัวนี้เทใส่นี่ดีกว่า
อู้เทเทเลย ว้าว
อืม
สุดยอดเลย
เอาเทอันใหม่นี่อันใหม่นี่ค่ะต้องเขาจะแกะอันใหม่นะคะ
ใช่ค่ะแกะอันใหม่แล้วอันนี้ของหนู
อืม
ของหนูจ่ายค่าค่าเทอม
แกะเพื่อนๆดูซิแกะยังไงเนี่ยตรงเนี้ย
คือ นี่ต้องแกะตรงนี้
ต้องหมุนตรงนี้หรือเปล่า
ต้องหมุนใช่ เอ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหมุนให้ มันจะพังลูก
อืม ก็หนูเทเองหนูจะเทให้หมดครัวเลยคนนี้ อันน่ะ
อืมออกแล้ว ค่อยเทนะ
โอ้ โอ้ อี
เขย่าเขย่ามันถึงจะออกค่ะ
โอ้ ทำไมมันไม่ออกหมด มันหนักมาก
มันต้องแกะเดี๋ยวพ่อแกะให้มาพ่อแกะช่วยเอาวางเอานอนลง นี่ค่ะโอ้ยหนักหนักหนักโอ้โอ้
มัน
ข้าวจะไปจ่ายค่าเทอมค่ะเพื่อนๆ
เอ้ย เอ้ย อ้าวขนมเหรียญ ดูสิขนมเหรียญเหมือนจริง โอ้
นี่มันแกะตรงไหนเนี่ยเดี๋ยวพ่อดูก่อนสิ
โอ้ จ่ายค่าเทอมไหมคะนี่ค่ะยี่สิบเก้าบาทค่ะ นี่อีกสองเหรียญ ว้าว
อืมอย่าไปเอาออกสิลูกมันเก็บใส่ย่าเอาเก็บใส่ไว้ในตะกร้าแล้วก็
ต้องรวยแล้ว
เดี๋ยวข้าวนับตังค์ไปจ่ายค่าเทอมนะคะ อือหือเนี่ยค่ะรถต้นข้าวโอ้โหรถพังแล้ว
ว้าว
โอ้โห อืมอย่าเล่นตังตังมันไม่
วู้ ยูดีใจมากเลย
ดีใจไหมคะเก็บเงินเก็บเงินไปจ่ายค่าเทอมประกอบรถเร็วประกอบรถ
นี่ก่อนรถไปเราต้อง
นี่นะคะอันนี้ต้นข้าวเก็บตังค์ได้จะไปจ่ายค่าเทอมค่ะเพื่อนๆ
เอาอะไรมาซ่อมดีนะอ๋อช่างต้องมาซ่อมของก่อนนะคะวันนี้ช่างจะมาซ่อมของ
บอกว่า ต้นข้าวเก็บตังค์จากที่พ่อให้แม่ให้ย่าให้ค่ะ
อ๋อหนังยางหนังยาง นี่ค่ะหนังยาง ช่างจะทำอะไรให้ดูมันจะ
เก็บไว้หยอดกระปุก
ไม่ขาดอะไรอย่างนี้ นะคะ
โอ้โห นี่จะซ่อมรถแล้วค่ะ
อื
เก็บตังค์ไว้ไปจ่ายค่าเทอม
ม นี่
เพราะตอนนี้หนูไม่ได้ทำงาน
ค่ะ
พ่อไม่ได้ขายของค่ะ
แต่ต้องช่างต้องตีแล้วก่อน คนช่างต้องทำน้ำหนัก ดูสิ เงินเต็มไปกัน
อืมเอามาเก็บเงิน มาเอาเงินใส่กระปุกให้เสร็จก่อนเร็วๆเนี่ยเนี่ยอย่า เงินใส่กระปุกค่ะเร็วๆ
โอเคมัน มันเอาร้าน
มาเก็บใส่กล่องให้หมดเร็วๆ
นี่
เก็บใส่ตะกร้าก่อนเร็วๆค่ะ
แล้ว
เนี่ยมาเก็บตรงนี้ตรงนี้อันนี้ใส่ตะกร้าอันนี้
โอเค
ให้น้องพุทโธด้วยได้ไหมคะก่อนสิ โอ้โหพี่ต้นข้าว
นี่อันนี้เหรียญขนม
ข้าวอยู่
เหรียญขนมเป็นช็อกโกแลต
อันนี้เหรียญสองบาทค่ะ
นี่เหรียญขนมที่เป็นช็อกโกแลตนะ
พี่ช็อกโกแลตมันมันขึ้นสนิมยังลูก
ไม่ใช่เหรียญ ปลอม
มันนานแล้วนะเนี่ยเดี๋ยว
นี่มันของจริงอ่ะ ใช่น่ากินมาก เก็บเอาไว้กินพรุ่งนี้
<laughs>
อันเนี้ย อันนี้ตังจริง มันกินไม่ได้
โอ้วันนี้วันนี้มีตังค์ซื้อไอติมแล้วใช่ไหมคะ
กินตังได้กินแหละ
ไม่ได้กินไอติมนานแล้วนะคะ นี่อยากกินไอติมแล้วค่ะ
วันนี้มีตังค์ซื้อไอติมแล้วค่ะ ขอขอด้วยได้ไหมคะ
วันนี้มันรวยแล้ว
วันนี้รวยแล้ว
ใช่ วันนี้รวยแล้วได้ตังค์มาเยอะมากเลย
<laughs> จริงเหรอ
ขอวันนี้ต้องค่ารวยยัง
ค่ะ วันนี้ต้องค่อยรวย
รวยแล้วดีใจมาก
เอานับนับที่นับเป็นนับเป็นชิ้นเป็นเหรียญดิได้กี่เหรียญนับหนึ่งถึงสิบไหม
ใส่ตะกร้านี้ใช่ไหม
ใช่นับนับเพื่อนๆดูสิ
นับหนึ่งสองสามสี่ห้า
นับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสิ
โอ้ยทับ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 
จะดูโทรศัพท์ทำไมเล่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
อุ้ย
สิบเอ็ด
มุกตัวเนี่ยอันนี้คือสิบเนี่ยที่โอ้ยทำไมใส่ทีละหลายหลายเหลี่ยมนับไป
ใส่หลายเหรียญจังเลย บอกบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายฝากอะไร
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องคะด้วยนะ บ๊ายบายค่ะแล้วเดินมา จะได้จ่ายให้คุณหมอแล้วเนี่ยเนี่ย
ใส่ให้คุณหมอทำไมอ่ะ
ค่ะโอ้โห
โอ้
ฝากกดไลค์ กดแชร์กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วยนะครับ
วันนี้มันปึกเลยนะเนี่ย บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ อันนี้เงินเก็บออมที่ ย่า ขายของกับแม่พ่อ แล้วต้นข้าวก็หยอดกระปุกเองค่ะ หยอดทีละเล็กละน้อยเลยได้แค่นี้ เดี๋ยวไว้ไปจ่ายค่าเทอมค่ะ สวัสดีค่ะ